แม่ก็บอกว่าเออให้หาเงินเรียนเองเลยนะก็ขอบคุณแม่ที่เชื่อมั่นในตัวกิฟว่ากิฟจะจะทำได้ ไปทำจมูก ค่ะ
สวัสดีค่ะ ดรเชนมารับเองเลยนะคะ
ช้ำน้อยมากๆเลยรู้สึกดีมาก
สวัสดีค่ะกิฟนะคะ เป็นผู้โชคดีที่ได้ร่วมโปรเจกต์ Makeover กับโรงพยาบาลดรเชนค่ะวันแรกที่เจอคุณหมอนะคะกิฟก็เข้ามาปรึกษาแบบทรงจมูกที่เข้ากับตัวเองค่ะ คุณหมอก็มีการสแกนใบหน้า แล้วก็ออกแบบจมูกที่เข้ากับหน้ากิฟเองค่ะ ส่วนตัวของกิฟนะคะ เดินทางไปศัลยกรรมที่โรงพยาบาลดรเชนที่กรุงเทพค่ะ
ฮัลโหลทุกคนตอนนี้กิฟกำลังจะเดินทางไปกรุงเทพ ไปทำจมูก ตอนนี้กิฟก็มาถึงที่สนามบินสุวรรณภูมิแล้วนะคะอยากจะบอกว่าเดินมาก็คือเจอป้ายของโรงพยาบาลอยู่ตรงนี้เลยและนี่คือคุณหมอที่กิฟจะมาทำศัลยกรรมด้วยนะคะก็คือคุณหมอเชน มีทีมงานของโรงพยาบาลมารับด้วยนะคะก็คือจะเป็นป้ายแบบนี้เลย สวัสดีค่ะ
ดรเชนมารับเองเลยนะคะ
เลิศมาก
เตรียมตัวพร้อมเนาะดรเชนมาถึงสนามบินมารับน้อง
ถ้าเกิดว่าหนูทำศัลยกรรมจมูกไปใช่ไหมหน้าหนูก็อาจจะเปลี่ยนขึ้นนิดนึงก็สวยขึ้นมันก็จะมีงานมากขึ้นความฝันอีกอย่างที่กิฟอยากเป็นนะคะคือกิฟอยากเป็นแอร์โฮสเตส
แต่เราเรียนอะไรนะ
เรียนวิศวะ
โอเค
<laughs> จริงๆอ่ะกิฟอยู่ปีสี่กำลังจะจบแล้วและทีเนี้ยดันมารู้ตัวอีกทีว่าตัวเองติด F มันก็ต้องเรียนอีกเทอมหนึ่งซึ่งตอนนั้นน่ะแม่ก็บอกว่าเออให้หาเงินเรียนเองเลยนะติด F อ่ะแม่ไม่ช่วยละนะอะไรประมาณนี้ค่ะ กิฟก็เลยเพื่อนก็เลยแนะนำมา ว่าเออก็ไปทำอินฟูสิมึงหน้าตาสวยนะหน้าตาดีนะทำอินฟูได้กิฟก็เลยเริ่มทำอินฟูแล้วหลังจากนั้นกิฟก็ได้เงินมา จำนวนหนึ่งได้เงินก้อนแรกมากิฟก็ดีใจมากจนกิฟก็ทำมาเรื่อยๆกิฟก็มี เงินค่าขนมกินเองโดยที่ไม่ต้องขอเงินแม่แล้วก็มีงานเข้ามาเรื่อยๆได้ใช้หน้าตาตัวเองที่แบบบ้านๆระดับหนึ่งอะไรเงี้ยค่ะทำงานแล้วก็ขอบคุณแม่ที่เชื่อมั่นในตัวกิฟว่ากิฟจะจะทำได้วันนี้กิฟมาทำศัลยกรรมแม่ก็เป็นห่วงว่าเออไปคนเดียวจะเป็นไรไหมอะไรประมาณนี้ค่ะ กิฟก็อยากจะบอกแม่ว่าวันนี้ไม่ต้องเป็นห่วงกิฟเลยกิฟจะกลับไปเป็นกิฟคนใหม่จมูกแท่งนี้เนี่ยจะทำให้กิฟสวยขึ้นมั่นใจขึ้นมีงานเยอะขึ้นก็จะมีเงินเยอะขึ้นที่จะแบ่งเบาภาระแม่บอกเลยว่ารวยแน่นอน <laughs> นี่คือหน้าวันที่หนึ่งนะคะ หลังจากผ่านไปแล้วหนึ่งวัน ช้ำน้อยมากๆเลย รู้สึกดีมาก
ตอนนี้นะคะกิฟก็ทำจมูกมาประมาณหนึ่งเดือนกว่าๆแล้วค่ะ จะบอกว่าหลังทำจมูกมานะคะ งานรีวิวเข้าเยอะมากๆเลยค่ะ ทั้งงานรีวิวสินค้านะคะ แล้วก็พรีเซนเตอร์ แล้วก็มีถ่ายแบบเสื้อผ้าด้วยค่ะ จะบอกว่าเป็นอะไรที่แปลกใหม่มากๆสำหรับกิฟนะคะ ก็เป็นถือว่าเป็นโอกาสดีๆอย่างหนึ่งนะคะ ที่เข้ามาในชีวิตกิฟนะคะ บอกเลยว่าคิดไม่ผิดจริงๆค่ะ ที่เลือกทำจมูกกับโรงพยาบาลดรเชนค่ะ จนทำให้กิฟเนี่ยได้มีโอกาสทำงานในหลายๆด้านมากขึ้นค่ะ